สวัสดีค่ะ ช่องเจี๊ยบสะใภ้อีสานกลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ทางมื้อกะเฮ็ดนี่ล่ะกับข้าวนี่ล่ะมื้อนี้วันหยุดเนาะก็เลยมีเวลาเฮ็ดหลายคลิปเฮ็ดหลายเมนูนะคะ ต่อเนื่องจากเฮ็ดส้มหมูเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็เฮาก็สิพาเข้าครัวมาเฮ็ดหมกหน่อไม้เนาะ หมกหน่อไม้หน่อไม้ก็เอามาจากอุบลนะคะ แล้วก็สิมีปลาค่อนำหมกปลาค่อนำนะ แม่เราเฮ็ดให้กิน
Okay.
เจี๊ยบละเฮ็ดหมกบ่เป็น <laughs> สิมาเป็นผู้ซอยเท่านั้นนะคะ ตำข้าวเบื่อ
ตำข้าวเบื่อหมกหน่อไม้ตัวนี้ แช่ข้าวเหนียวบ้านเขาเอิ้นข้าวเบื่อตำให้มันเข้มข้นให้มันข้นน้ำมันข้นดีใส่ ตำให้มันแหลกๆ
อันนี้ปลาค่อเนาะปลาค่อใหญ่ ซื้อมาจากตลาดด้วยแหละค่ะบ่ได้เอามาจากบ้าน โลอยู่นี่อยู่กรุงเทพเนาะโลละ180 บาท
หั่น
อุ๊ยหั่นถึกใส่แม่นบ่
เขาบ่ให้เขาใส่เขาไว้ขายต่างหาก
เออแม่น ใส่เขาบ่ได้ให้นะคะพี่น้อง อันนี้เขาพาบ่แม่พาเครื่องหัว
ค่าอยู่มันจั่งสิสุก
สุกง่ายๆ
ค่าอยู่สิสุก
ตำข้าวเบื่อเสร็จแล้วก็ใส่อิหยังเนี่ย
น้ำยานาง
น้ำ
น้ำยานาง
ได้ใส่พริกเข้าไปได้บ่น่ะ
ใส่
ใส่ข้าวเบื่อเราตำแล้วก็ใส่พริก
ตำพริกนำ
ตำพริกแล้วก็ใส่น้ำยานางเข้าไปเด้อค่ะเด้อ ให้มันเข้ากันบ่
ข้าวเหนียวเพราะว่าข้าวเหนียวเราตำแป้งข้าวเหนียว สิลงมา
ซิมพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง
ซีมพร้อมตัวอย่าง จางหลายก็ว่า
เพื่อเป็นอีหยัง
Okay.
เทลงลาด
ราดไปเลยค่ะเด้อราดกันไปกับหน่อไม้ แล้วเราก็ใส่อีตูลาว
ใส่ตูใส่บักพริกหลอ หมกละอันหน่วย ตำกระเทียมตำหอม
เตรียมใบตองมาห่อเด้อค่ะเด้อ อันนี้เราสิเริ่มห่อแล้วเด้อค่ะ
การหมก
ห่อหมกห่อใส่ใบตอง ที่เราตำเครื่องก็จะมีพริกกระเทียมหอมแดงตะไคร้สี่อย่างแล้วก็ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ยังอีกนะ ผงนัวใช่ไหมแม่
ผงนัวใส่เกลือ
อย่างนะอีตูเอ้ยผักชีลาว
ผักชีลาวก็ได้ใบบักกูดก็ได้นี่
ใบมะกรูด
เฮ็ดให้มันบ่คาว
อีตูลาวต้นหอม ใครมีใบมะกรูดก็ใส่ใบมะกรูด ดับข้าวดับข้าว ลาวๆบ้านเฮา อีสานบ้านเฮานี่แหละเมนู หมกหนาฮักบ่พี่น้องบ่โอ้อันนี้หมกปลา หมกบ่ง่ายๆเลยค่ะ เอาตอกมัด ห่อใหญ่เนาะ ปลามันตอนใหญ่นำแล้วก็ใบตองมันอันน้อย
ตองมันน้อย
นี่ใบตองมันสิบ่ใหญ่เนาะ
ตองมันอืด
ใบตองคนกรุงเทพก็ประมาณนี้แหละค่ะบ่ได้คือบ้านเฮาเด้ค่ะ
บ้านเฮาเอาหางตองเฮ็ดเลยเนี่ย
เอ ห่อหมกปลาเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ตะปูตะปิเป็นตาอันนี้แถวว่า
Okay.
ถึงเวลากินแล้วเด้อค่ะ ว้าว น่ากินบ่คะ หน้าตาดีเหมือนคนทำ เดี๋ยวสิมาลองชิมเบิ่ง ฮ้อนๆเลยค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ฮ้อนๆ
พี่น้อง หมกปลาคอ ก็สิฮ้อนแหน่จักหน่อยเด้บ่ฮ้อนแหน่จักหน่อยฮ้อนคันเลยกำลังปรุงมา แล้วก็มีผักชีเห็นบ่ผักชีลาว แล้วก็มีไอ้หยังก็ผักอีตูหรือว่าแมงลักนี่นั่นเอง มาใส่ไป โอ้น้ำลายแตกแล้ว เอาบ่ กลมกล่อมกลมกล่อมแซ่บ
ฝีมือแม่แซ่บแต่เจี๊ยบสิมาลองกินหมกปลาข่อ รสชาติ สิกลมกล่อมปานใด
กินพวงมันสาม
อย่างอื่นพาจะแดงกินนั่น ยำหอยดองก่อน
ปลาอยู่บ้าน
กลมกล่อมพอดีรสชาติบ่เค็ม
ฝากส่อง ลูกสะใภ้เนี่ย อันเจี๊ยบ อีสานสะใภ้อีสาน
<laughs> สนใจ
บ้านโคกหูครับบ้านโนนสวรรค์น่าจะรวยครับ
Okay.
ฝากกดติดตามให้แน่
กดไลค์ แม่บอกตามเด้อกดไลค์
กดไลค์
กด Subscribe
กด Subscribe
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กริ๊งกุ้งกริ๊งกริ๊ง <laughs> เอา
กริ๊ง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 